สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด 915 Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุไฟทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้ช่องหมอโต๊ดกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานเขารู้สึกผิดไหมที่ทำคุณเจ็บของชาวธาตุไฟ ธาตุไฟได้แก่ราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนู ตั้งแต่วันที่ 17 ถึงวันที่ 31 ธันวาคม ปี 2567 หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับ วันที่เขาพิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานไพ่นี้เป็นพลังงานไพ่โดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทาง ดูเป็น guideline จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ ขอไพ่10ใบให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเขารู้สึกผิดไหมที่ทำคุณเจ็บขอเช็คพลังงานของไพ่ในตัวตนของคุณก่อนนะครับ เป็นพลังงานไพ่เซลติคอสหมอโต๊ดอ่านตามพลังงานและหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณมีพลังงานไพ่ใบแรก เป็นไพ่ของ7ดาบคำพูดไม่จริง การทำอะไรหลังคำที่ไม่ซื่อสัตย์ต่อกันนะ มีพลังงานการที่มีคนที่ทำอะไรหลังกับคุณนะครับ มีพลังงานการปิดกั้นการมีกำแพงหรือการกลับมาคิด การกลับมาทบทวนหรือการที่คุณเคยเสียใจในเรื่องความรักกับสิ่งที่ผ่านมายังไม่กล้าที่จะเปิดใจให้กับความรักครั้งใหม่ของคุณหรือเปล่านะ มีพลังงานการที่9ถ้วย ความเติมเต็มความไม่เอาใจใส่หรือการที่เติมเท่าไหร่ก็เติมไม่เต็มสำหรับคนคนหนึ่งมีพลังงานความเจ้าชู้ความหลอกลวง หรือมีพลังงานคนที่รักเพศเดียวกันก็ได้ มีพลังงานไพ่ Queen of Swords ราชินีสายลมลมที่พัดผ่านก็เหมือนอุปสรรคที่ผ่านไปแล้วความเด็ดเดี่ยวความพยายามกับสิ่งที่ผ่านมา เป็นฝ่ายคุณที่ให้โอกาสกับเขาไม่รู้ต่อกี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้ว โอกาสที่ให้ไปเขาไม่เคยเห็นคุณค่าในโอกาสที่เราเคยมอบให้เขานะ มีพลังงานการที่คุณอาจจะถือดาบของคุณตัดเขาออกจากความรู้สึกแล้วก็ได้นะ มีพลังงานการปิดกั้นการบล็อกการมีกำแพงหรือการบล็อกการติดต่อการสื่อสาร กันไปกับอดีตที่ผ่านมามีพลังงานของไพ่คามาผลวิบากกรรม ผลแห่งการกระทำใครทำอะไรไว้ได้รับผลแห่งการกระทำแบบนั้นนะเหมือนมีพลังงานการที่คนที่เข้ามาผูกมัดคนที่เข้ามาผูกพันหรือการที่มีคนที่อยากกลับมาแก้ไขแห่งผลแห่งการกระทำที่ทำไว้กับคุณ King of Pentacles ราชาถือเหรียญคนที่มีความมั่นคงในเรื่องการเงิน คนที่เก่งในเรื่องการวางแบบแผนในเรื่องการเงิน หรือคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านธุรกิจการลงทุนในอาชีพเกี่ยวกับการเงินนะครับ มีพลังงานของไพ่ Queen of Cup ราชินีถือถ้วยถ้วยแห่งสายน้ำหรือคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านอาหารการกินได้นะครับ มีพลังงานของถ้วยแห่งความรู้สึก ถ้วยแห่งสายน้ำความรู้สึกที่ดูแลใครสักคนหนึ่งความห่วงใยของคุณคุณเป็นคนที่ดูแลใครแล้วคุณเป็นคนที่เอาใจใส่เขาอยู่ตลอดเวลาก็ได้นะมีพลังงานของไพ่ความเอาใจใส่การดูแลหรือการกลับมารักตัวเองมากขึ้นในตอนนี้ของคุณการเห็นคุณค่าในความรู้สึกของคุณมีพลังงานของไพ่สามเหรียญเป็นไพ่แห่งการวางแบบแผนการวางเป้าหมายให้กับอนาคตในตัวของคุณเองทุกเส้นทางเดินที่คุณก้าวไปทุกวันที่คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่ วางแผนให้กับตัวเองอยู่อย่างเสมอนะมีพลังงานของไพ่ The Hermit ชาวกันย์ลัคนากันย์ เป็นพลังงานของไพ่ใน The Hermit เนี่ยคือการที่มีคนที่กลับมาคิดการกลับมาทบทวนกับสิ่งที่ผ่านมาหรือกับการที่มีคนที่ทิ้งให้เราเหน็บหนาวทิ้งให้เราอ้างว้างในความรู้สึกกับสิ่งที่ผ่านมาก็ได้นะหรือการที่อยู่เป็นโสดหรือสถานะที่โสดในตอนนี้ของคุณ The World การเรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดหรือการเรียนรู้กับสิ่งที่ผ่านมาประสบการณ์ทำให้คุณเติบโตขึ้นประสบการณ์ทำให้คุณเข้มแข็งขึ้นกับสิ่งที่ผ่านมานะมีการที่มีพลังงานของคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านองค์กรต่างประเทศหรือการเดินทางต่างประเทศในช่วงนี้ก็ได้นะครับมีพลังงานของไพ่ ในตอนนี้เหมือนมีการรักษาตัวของคุณเองหรือการกลับมารักษาความรู้สึกที่ในลึกๆของคุณที่ยังผิดหวังที่ยังเสียใจกับการกระทำของคนคนหนึ่งอยู่นะมีพลังงานของไพ่ความรู้คลังปัญญาหรือความหาความรู้เพิ่มเติมให้กับตัวของคุณเองทุกสิ่งทุกอย่างคือการเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างคือการเริ่มต้นที่ดีในตัวของคุณเองนะครับมีพลังงานไพ่ ดากัสนะมีพลังงานการตื่นรู้การตื่นตัวความชัดเจนความหวังและความสุขที่คุณเริ่มให้กับตัวของคุณเองมีการที่พบเจอสิ่งใหม่ในห้วงเวลาที่เป็นของคุณนะครับมีพลังงานของไพ่เซลติคอสพลังงานของไพ่10ใบเขารู้สึกผิดไหมที่ทำคุณเจ็บมีคนที่รู้ถึงผลแห่งการกระทำที่ทำไว้กับคุณแล้วในวันนี้มีคนที่โดดเดี่ยวมีคนที่เหน็บหนาวมีคนที่ เหมือนกับไปเรียนรู้กับใครสักคนหนึ่งแต่เขาไม่เคยเติมเต็มหรือไปพบเจอกับคนที่ไม่ได้ชัดเจนหรือคนที่ไม่ได้จริงใจกับเขาก็ได้หวังผลประโยชน์ในเรื่องตัวของเขาหรือการเงินของเขาหรือมีผลประโยชน์ร่วมกันก็ได้นะมีพลังงานการปิดกั้นหรือการมีกำแพงในตอนนี้ของคุณนะคนที่อยู่ในความรักในความสัมพันธ์เป็นชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุดินกันพฤษภมังกรเหมือนในตอนนี้ความรู้สึกของคุณนะจะเป็นฝ่ายที่ยังหวาดระแวงหรือการกระทำของคนคนหนึ่งอยู่นะมีพลังงานของการที่การหลุดพ้นหรือการตื่นรู้หรือการหมดผลวิบากกรรมร่วมกันการกำเนิดในตัวตนของคุณใหม่อีกครั้งหนึ่งก็ได้กับอดีตที่ผ่านมา คุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้วคุณเป็นคนที่เอาใจใส่ดูแลคอย support คอยเกื้อกูลคอยเกื้อหนุนกับคนที่คุณเอาใจใส่นะขอดูพลังงานของไพ่อดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก่อนนะครับ มีพลังงานของไพ่8ถ้วยการเดินถอยห่างออกมาจากความรักกับความสัมพันธ์หรือเป็นพลังงานการที่ในวันที่ห่างกันไปคนอดีตมีความคิดถึงมีความเศร้ามีความเสียใจคิดถึงวันเวลาดีๆที่คุณเคยมีให้กับเขามีพลังงานของไพ่ King of Swords ราชาถือดาบเป็นพลังงานของไพ่คนที่เข้มแข็งหรือคนที่มีฟอร์มเยอะฟอร์มมากอีโก้เยอะอีโก้มากก็ได้นะในตอนนี้เหมือนกับความรู้สึก ภายนอกก็อาจจะดูเข้มแข็งแต่ภายในเขารู้สึกเสียใจเขารู้สึกเสียดายโอกาสที่คุณเคยมอบให้กับเขานะคุณคือสิ่งดีคุณคือโอกาสดีคุณคือโชคดีคุณคือสิ่งดีๆให้กับเขาก็ได้นะมีพลังงานของไพ่5ดาบการเลิกราการหย่าร้างเป็นฝ่ายคุณที่ยอมถอยออกมากับความรักกับความสัมพันธ์หรือเขาดึงมือที่3เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์หรือเขาดึงคุณเข้าไปตกอยู่ในสถานการณ์มือที่3เป็นฝ่ายคุณที่หันหลังเดินจากเข้ามามีพลังงานของไพ่ Six of Pentacles การเป็นผู้ให้และเป็นผู้ไม่ได้รับพอกันความช่วยเหลือการดูแลความเกื้อกูลความเอาใจใส่เหมือนฝ่ายคุณที่ทุ่มเทให้กับเขาอยู่ฝ่ายเดียวแต่สิ่งที่เราทุ่มเทแต่เขาไม่เคยเห็นคุณค่าในสิ่งที่เราทุ่มเทมีพลังงานการทักทายหรือการติดต่อกลับเข้ามาจากคนแดนไกลก็ได้นะในตอนนี้เหมือนกับการที่เขาแอบสืบแอบส่องคุณอยู่แอบมองคุณอยู่ในตอนนี้ก็ได้นะมีพลังงานไพ่ Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญคุณคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเขาในวันเนี้ยในวันที่เขาไม่มีคุณในวันที่เขาไม่มีคุณเหมือนเขาขาดทุกสิ่งทุกอย่างไปก็ได้นะเหมือนกับการที่ไปเรียนรู้กับโลกใหม่เรียนรู้สิ่งต่างๆมามันมีข้อเปรียบเทียบมันมีข้อชั่งใจในความคิดของเขาว่ากับสิ่งที่เขาทำไว้กับคุณเป็นฝ่ายเขาที่ทำผิดไว้มากทำให้คุณเจ็บไปเยอะมีพลังงานของไพ่ผลวิบากกรรม Judgment เป็นการที่เขารู้แล้วว่าผลแห่งการกระทำที่เขาทำไว้กับคุณมันอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่เจ็บปวดปวดใจในความรู้สึกในตอนนี้ของเขาก็ได้ในความพัดพรากกันไป Eight of Wands การเริ่มต้นนะ The World นะครับการเรียนรู้ระหว่างคุณกับเขาหรือการที่มีคนอยากกลับเข้ามาเรียนรู้และพัฒนาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณอีกครั้งหนึ่งการแอบสืบแอบส่องนะแอบมองอยากทักทายหรือการที่เขาอาจจะแอบมองมาคุณดูดีขึ้นคุณดูมีเสน่ห์คุณดูมีตัวเป็นของตัวเองหรือความมีเสน่ห์ความมั่นคงทางด้านการเงินของคุณดีหายพิเทศความลับการปิดบังการซ่อนเร้นหรือการตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่เป็นรองเขาความหงุดหงิดความว้าวุ่นความกังวลใจที่ วันนั้นที่เขาไม่เคยสนใจวันนั้นที่เขาไม่เคยแคร์มีคนที่คิดถึงคุณอยู่มีคนที่โหยหามีคนที่คิดถึงวันเก่ามีคนที่คิดถึงวันเดิมที่คุณกับเขาเคยมีความสำเร็จหรือมีความตั้งใจด้วยกันมีพลังงานไพ่ความสำเร็จการที่คุณกับเขาเคยมีเป้าหมายเดียวกันหรือมีความที่มีความมีชื่อเสียงในแวดวงสังคมของเขาด้วยก็ได้นะมีพลังงานการเดินหน้า ความเสมอต้นความเสมอปลายโอกาสแห่งความชัยชนะ หรือเป็นพลังงานการกลับมามีเป้าหมายในความชัยชนะในเส้นทางเดินของคุณนะมีพลังงานการเรียนรู้มีพลังงานหนึ่งดาวมีการกลับมากอดกับความรู้สึกในวันที่คุณรักตัวเองมากขึ้นในวันที่คุณดูแลตัวเองมีคนที่อยากกลับมาเริ่มต้นกับเราในวันที่เราเสียใจในวันที่เราทุกข์ในวันที่เศร้าเขากลับไม่เคยแคร์ในวันที่เราเข้มแข็งในวันที่เราอยู่ได้ด้วยตัวของเราเองมีคนที่เสียใจมีคนที่เสียดายหรือทิ้งภาระหนี้สินไว้ให้กับเราก็ได้นะหรือการที่มีพลังงานของ5เหรียญเนี่ยความเหน็บหนาวความอ้างว้างมีคนที่รู้แล้วว่าความเหน็บหนาวเป็นยังไงความอ้างว้างเป็นยังไงความว่างเปล่าเป็นยังไงนะมีพลังงานไพ่หนึ่งดาบความจริง ความชัดเจนความลับไม่มีในโลกนะครับไม่รู้วันนี้ก็รู้วันหน้าความลับกำลังที่จะเปิดเผยมีพลังงานของไพ่9เหรียญโสดสวยรวยรอในแบบของคุณความเป็นอิสระความมั่นใจความเป็นตัวของตัวเองนะคุณเป็นคนที่มีความมุมานะในเรื่องการงานความ active ตัวเองหรือความทุ่มเทในเรื่องการงานคุณเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับอะไรแล้วคุณเป็นคนที่ทุ่มเทเต็มที่ทำเต็มที่เพื่อสิ่งที่คุณรักเพื่อสิ่งที่คุณมุ่งมั่นเพื่อสิ่งที่คุณตั้งใจก็ได้นะหรือการที่คุณจะไปถึงความสำเร็จในอนาคตข้างหน้าของคุณทุกสิ่งทุกอย่างความเสมอต้นความเสมอปลายสู่เส้นทางแห่งความสำเร็จในตัวของคุณนะครับขอดูพลังงานไพ่ใน ปัจจุบันของชาวธาตุ ไฟเมษสิงห์ธนูเขารู้สึกผิดไหมที่ทำคุณเจ็บขอเช็คพลังงานของไพ่ในตัวตนของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณก่อนนะครับว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณในตอนนี้นะขอดูพลังงานนะครับมีพลังงานไพ่จัติความไม่ได้ยุติธรรมหรือกฎแห่งความยุติธรรมยุติธรรมเสมอหรือมีคนที่เคยผิดสัญญากับคุณหรือเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่คิดถึงคำมั่นคำสัญญาที่มีไว้ให้กับคุณ Eight of Cups เป็นพลังงานของไพ่ความน้อยใจหรือกับสิ่งที่ผ่านมาเป็นฝ่ายเราที่น้อยใจหรือการที่ในตอนเนี้ยมีคนที่รู้สึกว่ากับสิ่งที่ผ่านไปแล้วหรือการที่เขาจะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันเป็นโอกาสที่น้อยมากเพราะกับสิ่งที่เขาทำไว้กับคุณก็ได้นะมีพลังงานของไพ่ความไม่ได้ดังใจดังสิ่งที่เขาหวังดังสิ่งที่เขาตั้งใจดังสิ่งที่เขาเลือกไปหรือเขาเลือกคนที่ไม่ได้จริงใจกับเขาเหมือนเขาไปทุ่มเทให้กับใครสักคนหนึ่งสิ่งที่ได้รับกลับมาคือความไม่ได้แคร์กันไม่ได้สนใจกันมันเหมือนที่เขาทำไว้กับคุณก็ได้นะผลวิบากกรรมนะครับมีพลังงานของไพ่ King of Swords ราชาถือดาบหรือมีพลังงานการที่ต่างฝ่ายต่างมีอีโก้ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมซึ่งกันและกันต่างฝ่ายต่างดูทีท่ากันอยู่ก็ได้นะหรือการที่ใช้อารมณ์กันอยู่ด้วยก็ได้นะมีพลังงานของไพ่ความคิดถึง แต่ในอารมณ์ของเขาในความรู้สึกของเขาลึกๆเขาก็ยังมีความคิดถึงคุณอยู่ในตอนนี้ก็ได้นะเพราะมีพลังงานไพ่ The Moon ความโหยหากับสิ่งเก่าๆวันที่คุณกับเขาเคยร่วมฝ่าฟันเคยร่วมทุกข์ร่วมสุข ร่วมแก้ไขปัญหาด้วยกันนะมีพลังงานของไพ่ Strength ชาวสิงห์ลัคนาสิงห์มีพลังงานของไพ่เด็กถือเหรียญเป็นพลังงานของไพ่การเริ่มต้นหรือความมั่นคงหรือมีคนที่อยากกลับมาเริ่มต้นกับคุณมีการที่กลับมาง้อขอคืนดีจะยอมทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคุณอีกครั้งหนึ่ง The Lover ห้วงแห่งความรักหรือมีการที่กลับมาเริ่มต้นความรักกันนะ The Lover ชาวเมถุนลัคนาเมถุนเป็นพลังงานไพ่ความมีเสน่ห์ในตัวของคุณเองคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัวของคุณเองมีพลังงานของไพ่สองไม้เท้ามีคนที่อยากมีแบบแผนกับคุณอีกครั้งหนึ่งหรือการที่กลับมาปรับทัศนคติการปรับความคิดเข้าหากันก็ได้นะมีพลังงานการเรียนรู้การเริ่มต้น ทุกสิ่งทุกอย่างคือการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ในตอนนี้เหมือนกับการที่กับสิ่งที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยเรียนรู้นิสัยใจคอของเขาแล้วคุณรู้ถึงความคิดของเขาคุณรู้ถึงความรู้สึกของเขาคุณรู้ถึงคำพูดโกหกคำพูดไม่จริงของเขาด้วยก็ได้นะมีพลังงานไพ่ Six of Pentacles มีพลังงานไพ่ Queen เหรียญด้วย sense ของคุณด้วยความรู้สึกของคุณคุณจะสัมผัสถึงความเปลี่ยนแปลงของคนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ได้นะเหมือนกับการที่เป็นการช่วยเหลือความดูแลความห่วงใยกันอีกครั้งหนึ่งนะมีพลังงานไพ่ Queen of Cups ราชินีถือถ้วยหรือการกลับมา take care คอยดูแลคอยห่วงใยหรือเขาอยากกลับมาถือหัวใจของคุณไว้อีกครั้งหนึ่งมีคนที่อยากบอกคำว่าเสียใจมีคนที่อยากขอโทษคุณในคำพูดคำจาที่ใช้คำพูดคำจาไม่ดีกับคุณหรือการที่ทำให้คุณเจ็บปวดในวันนั้นเป็นฝ่ายเขาในวันนี้ที่เจ็บปวดมากๆนะเหมือนกับความรู้สึกที่เจ็บปวดเหมือนความรู้สึกที่โดดเดี่ยวในวันที่ไม่มีคุณในวันที่ไม่มีคนที่เคยร่วมเป้าหมายหรือการร่วมอนาคตด้วยกันหรือการที่คุณกับเขาเคยอยู่ในห้วงวันเวลาด้วยกันนะมีคนที่อยากพบเจอคุณในทุกวันมีคนที่อยากทำเพื่อคุณในทุกวันเวลานะมีโอกาสแห่งการเริ่มต้น7เหรียญการรอคอยหรือเป็นการที่คุณอาจจะปิดกั้นหรือการบล็อกหรือการมีกำแพงกับเขาในตอนเนี้ยเขาอาจจะรอคุณเปิดโอกาสหรือการเปิดบล็อกให้กับเขาได้ติดต่อกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์หรือการที่แอบสืบแอบส่อง กันอยู่ตอนนี้ The Hierophant เป็นไพ่แห่งการตื่นรู้การกลับมามีสติการกลับมาคิดได้ในวันที่เขาคิดได้ในวันที่เขาตื่นรู้เขาเสียโอกาสเขาเสียสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างไปในวันที่เขาไม่เคยแคร์คุณในวันที่เขาเคยหลงไป กับความรู้สึกในชั่วครั้งชั่วคราวในวันที่เขากลับมาคิดได้ในวันเนี้ยเป็นฝ่ายเขาแล้วที่รู้ทุกๆอย่างว่ากับความรู้สึกกับสิ่งที่ผ่านมาหรือมีพลังงานคำมั่นคำสัญญาหรือคำอธิษฐานขอพรของเขาให้คุณกลับเข้ามาหรือการกลับมาเปิดโอกาสให้กับเขาได้กลับเข้ามาเริ่มต้นในความรักในความสัมพันธ์ The Star ชาวกุมภ์ลัคนากุมภ์แสงดาวแห่งศรัทธาการมีศรัทธาในตัวของคุณเองหรือมีพลังงานการที่เริ่มต้นหรือการศรัทธาในเรื่องความรักระหว่างคุณกับเขาอีกครั้งหนึ่งก็ได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาพบเจอคู่สัญญาคนที่เกื้อกูลคนที่เกื้อหนุนคนที่พร้อมที่จะทุ่มเทคนที่พร้อมที่จะห่วงใยกับคุณในทุกเขาจะทำให้ดีที่สุดในวันนี้เขาจะไม่พลาดโอกาสที่ได้อยู่กับคุณในทุกห่วงวันเวลาในการกระทำมีคนที่อยากกลับมาขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นกับคุณนะครับขอดูพลังงานของไพ่ใน แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะครับ ขอเช็คพลังงานของไพ่แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาว่าเป็นเช่นไรนะ มีพลังงานของไพ่9ถ้วยนะเป็นพลังงานของไพ่การที่มีคนคนหนึ่งที่อยากกลับมาเติมเต็มอยากกลับมาร่วมใช้กับทุกสิ่งทุกอย่างร่วมกับคุณอีกครั้งหนึ่งกงล้อแห่งโชคชะตาวันเวลาเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้ไม่ว่าจะเป็นคำพูดคนหรือการกระทำหรือทุกสิ่งทุกอย่างมีคนที่อยากกลับมาเปลี่ยนแปลงในห้วงวันเวลาวันเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ Queen of Wands มีพลังงานไพ่ความนิ่งความเงียบหรือในตอนนี้เป็นฝ่ายคุณที่นิ่งไปเป็นฝ่ายคุณที่ไม่เหมือนเดิมแล้วแต่ก่อนคุณอาจจะเคยตามเขาเคยง้อเขาก่อนแต่ตอนนี้สถานการณ์เปลี่ยนไปมันเหมือนกับการที่เขาเป็นฝ่ายที่ร้อนรนเป็นฝ่ายเขาที่รู้สึกว่ากับการแปลกใจว่าคุณไม่เหมือนเดิมแล้วเหมือนกับความรู้สึกของเขามันอาจที่เป็นฝ่ายเขาที่รู้แล้วว่ากับสิ่งที่คุณทำเพื่อเขาคุณคือคนที่ดูแลที่ดีที่สุดสองถ้วยเป็นพลังงานไพ่ความผูกพันเขายังรักคุณอยู่เขาคิดถึงคุณมากเขาอยากพบเจอกับคุณอีกครั้งหนึ่งเขาอยากพูดถึงเรื่องความรู้สึกลึกๆของเขาข้างในใจกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะมันเหมือนกับการที่ต่างฝ่ายต่างแลกถ้วยแห่งความรู้สึกต่างฝ่ายต่างแลกใจซึ่งกันและกันนะมีพลังงานไพ่7ถ้วยความฝันความฝันหวังที่คุณกับเขาเคยมีร่วมกันเขาคิดถึงความฝันเขาคิดถึงความหวังเขาคิดถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณกับเขาเคยก่อร่างสร้างตัวด้วยกันหรือการที่ทุ่มเทบ่มเพาะในความรู้สึกในกว่าจะเติบโตเป็นการบ่มเพาะในเรื่องความรักระหว่างคุณกับเขาก็ได้นะมีพลังงานไพ่7เหรียญ การที่เหมือนกับการรอคอยให้คุณเปิดโอกาสให้กับเขานะครับมีพลังงานไพ่การติดต่อการทักทายกลับเข้ามาการขยับขยายในตอนนี้เหมือนกับการที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ทำงานเยอะทำงานมากในช่วงนี้เพื่อพิสูจน์ในตัวของเขาว่าเขาสามารถดูแลคุณได้ก็ได้นะมีพลังงานไพ่ The Chariot มี Six of Cup นะครับเปลี่ยนพลังงานของไพ่ The Hanged Man นะ เขาก็ยังเอาคุณออกจากความคิดเขายังเอาคุณออกจากความรู้สึกของเขาไม่ได้นะมีพลังงานของไพ่คำสัญญามีพลังงานของไพ่ Death จบเลิกลาเพราะไม่เขารู้แล้วว่าความพลัดพรากเป็นยังไงเขารู้แล้วว่าความผิดหวังเป็นยังไงเขารู้แล้วว่าความเจ็บปวดเป็นยังไงในวันที่ไม่มีคุณที่คอยให้กำลังใจในวันที่เขาไม่สบายใจคุณก็อยู่เคียงข้างเขาคอยให้กำลังใจในวันที่เขาทุกข์ใจคุณก็ยอคอยอยู่เคียงข้างหรือในวันที่เขาไม่สบายคุณก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเขาก็ได้นะมีพลังงานไพ่สิ่งดีโชคดีที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่เสียดายสิ่งที่ดีที่สุดไปนะมีพลังงานไพ่ความผูกพันที่อยากกลับมาเริ่มต้นคำมั่นคำสัญญาที่เขาจะสัญญากับคุณอีกครั้งหนึ่งมันเหมือนโชคชะตามันเหมือนวันเวลาที่หมุนวนให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันนะครับของชาวธาตุไฟนะขอดูพลังงานของไพ่สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุไฟนะครับ ขอพลังงานของสรุปและแนะนำ มีพลังงานของไพ่5เหรียญความเหน็บหนาวหรือการที่ในวันที่เขาไม่สนใจคุณในวันที่เขาไม่แคร์คุณมีคนที่ รู้แล้วว่ากะสิ่งที่ผ่านมาเขาไม่เคยสนใจคุณเขาไม่เคยเห็นค่าคุณในตอนเนี้ยเหมือนเขาจะตามหาความรู้สึกของเขานะมีพลังงานไพ่9เหรียญนะมีพลังงานไพ่ความตั้งใจความทุ่มเทความพยายามหรือตอนนี้ชาวธาตุไฟอาจจะโฟกัสถึงเรื่องตัวของตัวเองหรือความทุ่มเทในเรื่องการเงินหรือการเก็บเงินเพิ่มพูนของคุณก็ได้นะมีพลังงานไพ่โอกาสดีๆโชคดีโชคแบบฟุกๆมีพลังงานไพ่เดอะซันความสุขความสำเร็จความสมหวังเป้าหมายแห่งชัยชนะความสำเร็จความโดดเด่นในตัวคุณเองนะมีพลังงานการที่มีความชัดเจนในตัวคุณเองมีพลังงานไพ่9ดาบความเครียดความสดใสสับสนความคิดวกวนในความรู้สึกของคนคนหนึ่งที่เครียดในวันที่ไม่มีคุณนะเป็นฝ่ายเขาที่เสียใจเป็นฝ่ายเขาที่เสียดายเป็นฝ่ายเขาที่แอบมองอยากทักทายในความรักในความสัมพันธ์อยากเดินหน้ากลับเข้ามา take action กับคุณอีกครั้งหนึ่ง The Magician การวนกลับการหวนคืนการเริ่มต้นการริเริ่มหรือการที่หาความรู้เพิ่มเติมให้กับตัวเองหรือเป็นการที่คุณชอบเรียนรู้หาความรู้อยู่อย่างเสมอในตัวของคุณเองมีพลังงานไพ่หนึ่งดาบความจริงความชัดเจนมีคนที่อยากกลับมาเคลียร์ใจมีคนที่อยากกลับมาชัดเจนมีพลังงานไพ่ The Empress คนที่เกื้อหนุนคนที่เกื้อกูลคนที่ห่วงใยคนที่ดูแลคนที่เคยผูกพันนะมีพลังงานของคนที่เคยผูกพันเขาอยากกลับมาถือหัวใจของคุณไว้อีกครั้งหนึ่งพลังงานของพ่อไม้ไม่มีพลังงานไพ่การ move on เขาก็ยัง move on ออกจากคุณไม่ได้ในตอนนี้มันเหมือนกับการที่เขาจะทุ่มเทหรือการกลับมาทุ่มเท เพื่อจะเป็นครอบครัวพูดถึงเรื่องอนาคตระหว่างคุณกับเขาอีกครั้งหนึ่งมีพลังงานไพ่ The Tower คนที่เกิดวันอังคารการจับได้การโป๊ะแตกความรู้สึกที่พังมันยังมีความรู้สึกที่หวาดระแวงกับใครสักคนหนึ่งแต่มันมีพลังงานการที่ยังผูกพันที่ยังตัดกันไม่ขาดที่มีคนคนหนึ่งที่อยากกลับมาเป็นครอบเป็นครัวอยากพบเจอคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะมีคนที่กลับมาถือหัวใจหรือกลับมา take care คอยดูแลคอยห่วงใยกับคุณนะครับของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe กดเป็นกำลังใจให้ช่องหมอโต๊ดกันด้วยนะครับ